วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนสี Omnitrix นะผมให้เป็นโทนสีเดียวกับ Nega Ben นะผมทำยังไงไปดู
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยได้สู้ใจเบ็นเท็นอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไว้ไล่คือชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบนเทนดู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  เวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบนเทน
โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะผมวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำ สี Omnitrix ให้เป็นโทนสีแบบ Nega Ben นะสีของ Nega Ben มันก็จะแบบเทาๆหม่นๆนะผมเทาเข้มสลับเทาแบบ ว่าเทาสว่างอะไรประมาณนี้นะผมตรงสายมันก็อาจจะไม่เทามากเท่าไหร่นะผมเพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์ตามสีที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะผมส่วนสีที่ผมทำประมาณนี้เนี่ยทำยังไงแล้วก็ไปดูกันนะครับ โอเคนะผมก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะแล้วมานะผมเรามาทำสีรอบนี้เป็นสีของเนกาเบนนะผมไปนะผมเนกาเบนนี่ก็จะออกประมาณสีเทาๆนะ ส่วนตัวผมถ้าทำแบบว่าไม่เหมือนตัวหลักยังไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องสีนะครับผม แต่ตัวของ เบนตัวเนี้ยนะผม Omnitrix ของเขาจะเป็นสีเทาๆนะ เอาสว่างประมาณนี้เลยก็ได้นะผมเดี๋ยวลองดูสิปึ๊บ อันนี้มันเทาหรือยัง แต่จริงๆมันออกจะออกเทาเข้มๆหน่อยเป็นเทาเงินเทาเข้มๆถ้าเทาเข้มก็ประมาณนี้ สี อันนี้ปรับไม่ได้ นะครับนะก็ต้องปรับตามอัธยาศัย ประมาณนี้ต้องปรับประมาณนี้ ปึ๊บ เทาเข้มมันเข้มประมาณนี้ไหม ตรงนี้ไม่มีสีให้ด้วยอันนี้เป็นสี preset นะครับผม ลองดูประมาณนี้ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าได้ไหมแต่ผมลองตัวท่อก่อนเลยดีกว่า ตัวท่อนี้จะต้องเป็นสีเทา เทาสว่าง อันนี้ลองเป็นศูนย์ถ้าเป็นศูนย์จะเป็นสี ไม่เกี่ยว2555จะเป็นสีขาว ไม่เกี่ยวบ้าหรือเปล่าจะบ้าหรือ ตรงนี้ค่อนข้างปรับยากแล้วแต่ว่าถ้าเป็น เบนตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะเป็นสีเทา ประมาณนี้แล้วกันนะผม ขาวสีขาว มันจะขาวไปไหม มันดูต้องเทาๆป่ะนี่นะผม มันดู แต่ดูเทามันก็ดูแปลกๆมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เอาขาวแล้วกันนะผม ขาวประมาณนี้นะผมได้อยู่ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ตัวนี้นะผมตัวนี้เนี่ยผมว่าจะปรับให้มันเป็นสีดำ น่าจะเท่นะครับนี่ นะฮะดำ ไปเราไปดูโครงด้านในตัวนี้ก็ปรับเป็นสีดำเหมือนกันนะผมดำปีเลยนี่ ต่อไปก็เป็นตัวแสงไม่ต้องตัวนี้ดำปี ต่อไปอันตรงกลางว่า อย่างนะผมตัวนี้ตัวแบนด้านไหนเนี่ย อันนี้ตัวแบนด้านนอกอ๋อตัวแบนด้านนอกนะผมไม่ต้อง ตัวด้านในนี่ก็เป็นประมาณเทา เทาเข้ม เทาข้างในต้องเข้มกว่า ประมาณนี้ เทาเข้มแล้วผมตอนนี้ปึ๊บ ต่อไปก็เป็นตัว นาฬิกาทรายนะผมนี่ตัวนี้ ที่ผมเห็นมันจะของเบนซาโร่มันจะประมาณนี้ไหม เทานะผมเกือบขาว มันก็จะได้ประมาณนี้นะผม เอ้ยเนกาเบนไม่ใช่เบนซาโร่เนกาเบนนะ แต่มันจะสว่างกว่านี้หน่อยนะผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำให้มันสว่างกว่านี้ยังไง แต่จะให้มันเป็นสีขาวมันก็จะเป็นเหมือนของภาคเด็กนะผม มันจะประมาณเทาประมาณนี้นะผมเดี๋ยวลองดูเอาตรงนี้ด้วย นะ ปรับปุ๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้นะผมสีมันอาจจะแปลกๆ นะผมเพื่อนๆ จริงๆตรงนี้มันจะเป็นเทาเข้มกว่านี้นะ เทากับดำเลยประมาณนี้ได้นะผมสำหรับเบน เนกาเบนนะ หรือเพื่อนๆจะปรับตรงนี้มันเป็นสีอื่นก็ได้นะ ไอ้ตรงนี้นะผม เป็นสีขาวไหม ลองดูนะผม แปลกๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้แปลกๆละ ประมาณนี้ไหมเทา มันจะดูเป็นยังไง มันก็ดูได้นะผมแต่ว่ามันดูแบบ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ ถ้าเป็นสีดำเลยมันก็จะยังไง สีเงิน สีประมาณนี้ไหมสีเงินก็พอได้นะผม สีเงินก็พอได้นะผม ตรงนี้ก็ประมาณสี เอาเข้มกว่านี้นิดนึง ปึ๊บประมาณนี้นะผม โอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเนกาเบนนะสีมันออกจะแบบหม่นๆหน่อยนะผมแบบ สีแบบค่อนข้างจะแบบซึมเศร้าเลยนะผม <laughs> สีเทาๆครับผมหม่นๆนะ ตัวขอบก็จะเป็นสีเงินๆนะผมเพื่อนๆก็ปรับตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยนะผม จะปรับตามผมก็ได้นะผมก็ดูคลิปนี้ได้เลย ส่วนเพื่อนๆจะเอาไปปรับตามใจก็นะผมปรับใช้ก็ตามสบายเพื่อนๆเลยนะผม ผมก็ได้ที่สุดแค่นี้แหละฮะ <laughs> นะก็ประมาณเท่านี้แหละนะจ๊ะ สำหรับเนกาเบนนะผม ultimate ของเนกาเบน นะครับผมเป็นไงสวยไหม จริงๆสีประมาณนี้มันก็อาจจะไม่ได้ดูสวยนะผมแต่ว่า ก็ผมสำหรับผมก็พอดูได้นะผม แคปเลย ทำปก <laughs> นะฮะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆนะชอบไหมนะผมสำหรับสีนี้ถ้า ยังไงก็บอกกันได้นะผมใต้คอมเมนต์ส่วนตัวผมเหรอก็ เฉยๆนะผม นี่แต่ตัวมันจะขาวๆก็นะผม ตามสีเลย นะฮะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาทำ สีนาฬิกา ultimate แบบสีโทนของโทนสีของ เนกาเบนนะผมลิ้นเป็นอะไรก่อนนะจ๊ะ ก็ได้ประมาณนี้นะผมเต็มที่สำหรับฝีมือผมก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> นะเพื่อนๆก็ลองมาปรับใช้กันได้นะเปลี่ยนตามสไตล์เพื่อนๆนะผม คลิปนี้มีเท่านี้จ้ะไปแล้ว